เฮ้ยแต่ว่าการนำน้ำมาคนเดียวมันมันมาได้นะก็เจอเพื่อนใหม่สนุกดีอะ่ะมันไม่ต้องคิดอะไรเลยแล้วก็นิ่งๆมันน้ากากปิดมันไม่ต้องเติมลิฟมันไม่ต้องแต่งหน้ามันคือแบบเราเลียวจริงๆอะ่ะแล้วมันก็เทแล้วมันแบบอย่างเงี้ยและเฟียเชื่อว่าทุกคนก็ชอบฟิลลิ่งที่อยู่ในน้ำจริงๆ ชื่อเฟียนะคะเป็นดเวอร์นี่ยแหละครั้งนี้ก็มาออกทริปกับสยามไดฟ์ที่อนามันใต้ค่ะทริปก็คือ4คืน5วัน15ไห้าดฟ์ไม่สคิปเลย เลยนะ,อะตอนแรกๆดำน้ำแรกๆก็ไม่ไม่มีใครเข้าใจว่าแบบเจอตัวนู้นตัวนี้มันไม่ได้เก็ตอยู่แล้วอะใช่ปะ่ะตัวตัวนู้นตัวนี้ตกใจก็ไม่ได้ตกใจคือฟิลลิ่งคือชอบอยู่ในน้ำแล้วชอบแบบสัญญาณไม่มีอะเออไม่ได้จับโทรศัพท์ดีมันเป็นอีกฟิลลิ่งหนึ่งเลยนะเว้ยที่แบบออโทรศัพท์กูหายไปไหนอะแล้วไม่ได้ติดต่อใครแล้วอยู่แต่เพื่อนบนเรือคุยกับเพื่อนบนเรือแล้วเพื่อนบนบนเรือบางทีเขาก็ไม่รู้ว่าเรามาจากไหนเป็นไรก็คุยอะไรที่มันแบบก็อีกอีกความรู้สึกนึงนะสนุกอะ แล้วอยู่ในน้ําก็อยู่แต่แบบมันก็อีกฟิลลิ่งนหนึ่งตอนกลางคืนกินข้าวขึ้นมาดูด่านฟ้าดูดาวแล้วก็เปิดเพลงคือสีวันเป็นอะไรที่เร็วมากอ่ะถ้าอยู่ันบกนะรีบตื่นนอนรีบขับรถขับรถรถิรถรถีคือมันไม่ได้มีอะไรที่มันนั่งแล้วแบบฟังเพลงอ่ะอันนี้ถ้าแบบลึกดิฟหน่อยนะก็คือฟังเพลงแล้วก็คือได้ความหมายของมัน ถ้าตั้งใจฟังเพลงลก็ชิลว่าเข้าใจคําว่าชิลว่ะแต่ถ้าอยู่ในรถอะ่ะฟังเพลงมันไม่ได้ชิลนะเว้ยมันก็คือรถติดเก็ียดปะมันคือมันฟีลลิ่งดีมากอยากให้ทุกคนแบบมาลองอะ่ะมาคนเดียวได้ไม่ต้องเขินอายสิ่งใดเลยเพราะนี่ก็มาคนเดียว เอาจริงป้าเฟียสอะขอแค่มีปากกาลังสีสันมีแบบปลาตัวเล็กตัวน้อยพิวไปพิวมาแค่นี้เฟียก็แฮปปี้แล้วอ่าเฟียมีความสุขแล้วอะเฟียชอบชอบหลับตานิ่งๆแล้วก้มถ้าใครแบบดำกว่าเฟียจะรู้ว่าเหมือนแม่งมึงมีชีวิตอยู่ป่ะเนี่ยเฟียจะนิ่งอย่างนี้เลยเว้ยแล้วเฟียจะค้างแล้วก็มองซ้ายมงคือชอบฟิลลิ่งอย่างเงี้ยพอนิ่งหลับตาแล้วอะแล้วลืมตาแล้วชอบอะไรที่มันพิวไปพิวมามองไม่ได้แบบขนไวายที่จะแบบ แหวกทายดูตัวเล็กนะเอาจร,จริงชอบแบบแค่ตาแบบแค่นี้เฟียก็แฮปปี้แล้วอะ่ะชอบมากน้ำใส <l ug> เห็นทรายข่าแค่นี้ค่ะแฮปปี้แล้วอะ่ะ <l ug> จะรู้เลยว่าเฮ้ยแม่งฟิลกูดมากๆอยากให้แบบทุกคนมาลองอะ่ะ จากที่เป็นคนยากก็ทุกคนจะเป็นคนง่ายไม่ต้องแบบสัมภาระอะไรเยอะแยะคืออยู่อยู่ไม่ต้องแบบแบกบทีมล้านสิ่งอะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องแบกอะไรมาเยอะแล้วเพราะฉะนั้นคือแบบจะทําให้ตัวเองเป็นคนง่ายขึ้นมากพอมาอยู่บนเรือเฮ้ยอาหารคือยิ่งกว่าอยู่บนบกอีกอะนอกจากอาหารคือบริการบนเรือแบบเขาขยันในขนาดนี้วะรู้สึกว่ารู้สึกอ้วนอ้วนขึ้นกลับไปทุกครั้งอะเวลามันผ่านไปเร็วมากอะอยากอยู่อย่างนี้เรื่อยอยากแค่นั่งตรงเนี้ยเขาชอบแล้วอะ จริงๆแล้วชอบพักตอนแบบซันเซต็ตอ่ะโหวัดิเบียรจะถ่ายซันเซ็ตทุกครั้งของทุกวันเก็บไว้ชอบ สนุกมากค่ะสนุกแบบไม่อยากกลับแบบ